คุณก็น่าจะรู้นี่ครับว่าข้อเรียกร้องของพนักงานคืออะไรอ่ะเขาต้องการให้คุณลาออก ถ้าคุณลงไปตอนนี้มันก็ไม่ต่างอะไรจากราดน้ำมันในกองไฟนะครับ
แล้วใช่ฉันทำยังไง ไล่ทุกคนออก ไฟจะได้ดับใช่ไหม
คือถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีวิธีจัดการที่ดีอ่ะผมไม่ยอมให้คุณลงไปเด็ดขาดมันอันตราย
ถ้าฉันกลัวฉันไม่มาที่นี่ตั้งแต่แรกหรอก
เฮ้ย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 หยุดนะเว้ยใจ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 
คุณลิน
เฮ้ย
หยุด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 ค่ะหยุดก่อน
คุณลินคุณลิน
มีอะไรค่อยๆพูดกันดีกว่าค่ะ
ผมขอพูดเอง พวกเรามาจากออฟฟิศใหญ่ครับ
แล้วไง หมายความว่าไอ้พวกผู้บริหารเนี่ยจะไม่ไล่เราออกและจะเพิ่มเงินเดือนให้เราใช่ไหมใช่ไหม
ใจเย็นๆก่อนนะครับ ผมขอนำเสนอเข้าที่ประชุมก่อนนะครับ
อ้าวทำไมต้องประชุมฮะพวกเราไม่ได้ขออะไรมากมายเลยที่พวกแกขึ้นเงินเดือน ขึ้นโบนัสไม่เห็นต้องประชุมเลยพูดแบบนี้ ไปไป
ไปแล้ว
แกหยุดที่นี่นะ
อะไร
พวกแกมีเหตุผลหน่อยสิวะไม่ใช่อยากได้อะไรก็เอาแต่ใจตัวเองแบบเนี้ยไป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 กลับไปทำงานนี่
ไม่ไปเว้ย
ใจเย็นๆก่อนค่ะใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อนค่ะ
ไม่เย็นเลยเว้ยเฮ้ย พวกเราไม่ต้องไปทำแล้ว ไปทำลายหมดเลยไป เฮ้ย ทำมันนี้ ไม่ว่าจะไม่มีพวกเราอะ มันจะหาใครมาทำได้ฮะ
พอแล้วพอแล้วหยุดหยุดขอร้องเลยอย่าทำแบบนี้เลยคุณอาจจะโดนข้อหาทำลายทรัพย์สินของบริษัทได้นะ
คุณลิน อย่า ไม่เป็นไรนะ
เอาเลย ให้บริษัทมันไปฟ้องเลย ยังไงก็ไม่มีอะไรจะแดกอยู่แล้วติดคุกก็ดีอย่างน้อยก็ยังมีข้าวกินฟรีจริงไหมพวกเรา
ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่า ฉันจะช่วยบริษัทฉันต้องการจะช่วยทุกคน และยังไม่ได้บอกเลยว่าจะไล่ใครออก ทุกอย่างมันเป็นแค่ข่าวมันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันคือเอริน
คุณลิน
ฉันคือเอรินเลิศวรา ประธานคนใหม่ของเอเชียนฟู้ด ฉันพอจะช่วยทุกคนได้หรือยัง
คุณเอริน คุณเอรินที่ที่เป็นข่าวนี่
เฮ้ยพวกเราคนนี้ไงที่จะไล่พวกเราออกอ่ะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
หยุด
ทุกคนครับ บอกให้หยุดทุกคน หยุด หยุดก่อน
แล้วถ้าผมใช้ตำแหน่งของผมยืนยันคำพูดของคุณเอรินล่ะ
คุณเป็นใคร
ผมพันเทพ ด็อกเตอร์พันเทพ ที่ปรึกษารัฐมนตรี ผมขอโทษนะครับที่มาช้า คุณไม่เป็นอะไรนะครับ
ค่ะ
คุณไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจัดการทางนี้เอง ผมเข้าใจในความกังวลใจของพวกคุณทุกคนนะครับ แต่เท่าที่ผมได้ตรวจสอบกับผู้บริหารกับทางเลิศวราแล้ว ผมได้รับการยืนยันมาครับ ว่าไม่มีการสั่งปลดหรือปรับลดพนักงานแต่อย่างใด
คุณพูดอย่างนี้ เพื่อปกป้องนายทุนหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีมูลแล้วข่าวมันจะออกมาได้ไงจริงไหมพวกเรา
ถ้างั้นผมถามคุณอย่างนี้แล้วกัน ระหว่างข่าวลือที่คุณไม่รู้ที่มาที่ไป กับคุณเอริน ที่วันนี้อยู่ตรงนี้ยืนยันด้วยตัวเขาเอง คุณเลือกที่จะเชื่ออะไร
แต่สุดท้ายอ่ะ คิดจะไล่พวกเราออกจะทำไง
ถ้าเรื่องนั้นเกิดขึ้นนะ ผมในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีผมจะขอรับผิดชอบทุกอย่างเอง
ไม่มีอะไรหยุดอำนาจเงินผู้คนต่างพร้อมจะไล่คว้า
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
ไม่มีผู้ใดหลีกหนีอำนาจเงินพ้นด้วยไม้จะได้มา
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
และเงินก็ทำเปลี่ยนดำเป็นขาวได้ราวกับพลิกได้อย่างนั้น
ทุกอย่างทุกอย่างใครก็ต้องการ
อู้